สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ของ แปด อย่างที่ไม่ควรลืมวางเอาไว้ในรถ ใครมีอยู่ควรเอาออกเลยค่ะ การประมาทเป็นบ่อเกิดของอุบัติเหตุทั้งปวง กับแค่คำว่าไม่เป็นไรหรอก ทำให้เกิดความเสียหายมานักต่อนักแล้ว และวันนี้เราจะมาบอกถึง แปด สิ่งที่ไม่ควรอยู่ในรถ จะมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แบตเตอรี่สำรอง ในแบตเตอรี่สำรองมีลิเธียมไอออนอยู่ จึงทำให้เป็นเหตุ ทำให้เกิดการลัดวงจรได้ง่าย เมื่อโดนความร้อนมากๆ บางแบรนด์ที่ไม่ได้มาตรฐาน จะก่อให้เกิดไฟขึ้นมาได้ง่ายๆค่ะ ไฟแช็ก อาจเป็นหนึ่งในความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ เพราะในไฟแช็กมีของเหลวที่เป็นเชื้อเพลิงอยู่ภายใน แล้วถ้าโดนแสงแดดจัดๆ ก็จะทำให้ไฟแช็กแตกตัว ทำให้รถของคุณเสียหายได้มากเช่นกันค่ะ ขวดน้ำ หลายคนสงสัยว่าทำไมขวดน้ำจะทำความเสียหายให้รถได้ คุณลองคิดดูค่ะว่าแว่นขยายที่ตอนเด็กๆ เรานำมาจุดไฟเล็กๆ ในการรวมกันของแสงในวิชาวิทยาศาสตร์ได้ไหมคะ นี่ก็หลักการเดียวกันค่ะ แต่เป็นแสงแดดผ่านขวดน้ำ แล้วรวมแสงเป็นแสงเดียว จะมีโอกาสที่จะจุดไฟดวงเล็กๆ และลุกลามไปใหญ่โตได้ค่ะ น้ำมันหอมระเหย และเครื่องหอมต่างๆ พวกเครื่องหอมระเหยนี่ก็เป็นอีกชนิดที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ เพราะด้วยมันเป็นของเหลวที่ระเหยได้เมื่อโดนแสงแดด มันอาจจะระเหยละลายไปจับตรงรังผึ้งของช่องแอร์ ทำให้เครื่องปรับอากาศเสียได้ค่ะ สกินแคร์และเครื่องสำอาง อันนี้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดโดนแสงแดดร้อนๆเข้า มันก็จะละลายเลอะรถ แถมยังทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นๆ เสื่อมคุณภาพเร็วอีกด้วยค่ะ ของแต่งรถหรืออื่นๆที่ผลิตจากยาง ของตกแต่งหน้าคอนโซลรถ ควรหลีกเลี่ยงของตกแต่งที่ทำมาจากยาง เพราะถ้าเกิดของสิ่งนั้นเจอแสงแดดจัดๆมากๆ ก็จะทำให้เกิดการละลาย ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรถได้ค่ะ โทรศัพท์มือถือ อย่าลืมนะคะว่าในมือถือนี้มีวงจรไฟฟ้ามากมายเลยค่ะ รวมถึงแบตเตอรี่อีก ถ้าเกิดถูกความร้อนจากแสงแดดจัดๆเป็นเวลานานนั้น ก็อาจทำให้เกิดการลัดวงจร หรือแบตเตอรี่แตกตัวเป็นอันตรายเข้าไปอีกค่ะ กระป๋องสเปรย์ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องสเปรย์แบบไหน ชนิดใด ก็เป็นสาเหตุอันตรายได้ทั้งนั้น เพราะกระป๋องสเปรย์เต็มไปด้วยแรงอัดแก๊ส เมื่อเกิดเจอความร้อนสูงๆเป็นระยะเวลานานๆนั้น ก็อาจทำให้กระป๋องสเปรย์นั้นแตกตัว ทำความเสียหายให้รถของคุณได้ค่ะ บางอย่างอาจมองดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ส่งผลเสียได้มาก อาจจะถึงกับระเบิดก็ได้ค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้ อะไรอันตรายก็อย่าเก็บเอาไว้ในรถเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ